สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนซ่าบ้าบอลครับผมช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่กลิ่นอายของรีโวไทยลีกแล้วนะครับวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นแมตช์ใหญ่แมตช์หนึ่งนะสุโขทัย FC ครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะที่สนามทุ่งทะเลหลวงนะครับเวลา 19 นาฬิกาอย่าลืมไปเชียร์กันด้วยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความพร้อมของทีมเยือนกันหน่อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากล่าสุดไปเตะฟุตบอลชาริตี้ชิลด์นะครับที่ภาคใต้มาสงขลานะก็คนดู 25,000 คนถล่มไป7-0นะเตะกับทีมกลันตัน FC นะครับจากแชมป์ลีก 2 ของมาเลเซียนะครับผมแล้วก็แบบนี้ออกมาเยือนสุโขทัย FC ไปดูความพร้อมที่ตัวผู้เล่นกันหน่อยนะก็จะมีตัวผู้เล่นที่กลับมาจากการรับใช้ชาติที่ได้แชมป์อาเซียนคัพมานะครับได้แชมป์มิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพมาก็จะมีพันษาเหมวิบูลย์นะครับผมธีรทรบุญมาทันศศลักษณ์ไหประโคนนะครับแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีน่าจะได้พักเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะยังมีอาการล้าอยู่นะครับส่วนผู้เล่นที่จะไปทดแทนครับผมแบ็กซ้ายวันนั้นที่เป็น ลงอุ่นเครื่องลงเตะกับทีมกลันตัน FC นะครับแบ็กซ้ายใช้รัตนากรนะแบ็คขวานี่เป็น ดิออนครูนะครับผมส่วนกองกลางโอ้โหนี่น่ากลัวมากใช้ตัวกองกลางตัวใหม่อ่ะนะครับตัวใหม่ชื่ออะไรนะอ๋อวูสกิตนะครับผมหัวหอกสโลวีเนียนะครับที่ซื้อเข้ามาในเลข2นะโอ้โหวันลงเล่นกับกลันตัน FC นี่ยิงระเบิดระเบ้อเลยนะครับผมซึ่งน่ากลัวนะครับจะยืนกลางคู่กับผมคิดว่าน่าจะเป็นโกรันคาวซิตนะครับผมเป็นกองหน้าที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อยนะครับฝั่งซ้ายน่าจะเป็นโบลิงกินะครับฝั่งขวานะครับปีฝั่งขวาจะเป็นสุพนัทเหมือนตาแล้วก็สุภชัยหน้าต่ำนะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นลอสนาดุมบูยาส่วนคู่เซนเตอร์ผมคิดว่าน่าจะเป็นซูลก้ายืนคู่กับชิติพันธ์แทนกลางนะครับก็รอดูครับชุดนี้ผมคิดว่าไม่ได้แพ้หรือไม่ได้แตกต่างจากการมีผู้เล่นตัวหลักในทีมชาตินะครับผมก็รอดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไงกับการออกไปเยือนนะครับสุโขทัย FC ซึ่งนายใหญ่เนวินชิดชอบก็บอกว่าไม่มีเบรกแน่นอนนะครับปีนี้ต้องได้อย่างต่ำ3แชมป์นะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับกดไลค์กดติดตามกันได้ครับผมกับช่อง Fivesociety นะครับรายการคนซ่าบ้าบอลสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ